เฮ้ยไอ้เพื่อน วันนี้กูจะมาเล่าเรื่องรถกระบะคันเก่าที่พวกมึงเห็นแล้วต้องร้องว้าว Chevrolet 3100 Advanced Design ไอ้รถรุ่นนี้มันออกมาตั้งแต่ปี 1947 ถึง 1955 โน่นเลยนะเว้ย สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งจบใหม่ๆ ไอ้พวกอเมริกันมันก็เริ่มกลับมาทำมาหากินกันแล้ว ไอ้รถกระบะนี่แหละ แม่งเป็นพระเอกของงานเลย Chevrolet 3100 มันเป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงจัง ช่วงล่างแม่งทนทาน เครื่องยนต์ก็แรงใช้ได้ แต่ที่เด็ดก็คือรูปร่างหน้าตามันนี่แหละเว้ย มันดูคลาสสิกแบบที่ไม่ต้องพยายามอะแล้วพอมันมาถึงยุคนี้ ไอ้พวกวัยรุ่นสาย Hot Rod แม่งก็เอามันไปแปลงโฉมกันให้วุ่นวาย เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนช่วงล่าง ทำสีใหม่ ใส่ล้อโตๆ แม่งออกมาแต่ละคันอย่างเฟี้ยว ไอ้ Chevrolet 3100 เนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นแค่รถ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย เป็นตัวแทนของความคลาสสิก และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักแต่งรถทั่วโลก แล้วพวกมึงเคยเห็นไอ้รถรุ่นนี้ในหนังบ้างบ่วะ กูจำได้ว่าเคยเห็นมันแวบๆในหนังฮอลลีวูดหลายเรื่องเลยนะเว้ย แต่จำชื่อเรื่องไม่ได้ จำได้แต่ว่าแม่งเท่สัสๆ ใครที่ชอบรถคลาสสิก หรืออยากแต่งรถ Hot Rod คุณแนะนำเลย Chevrolet 3100 เป็นตัวเลือกที่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน แต่ก่อนจากกันไป กูอยากถามพวกมึงหน่อยว่า อยากให้กูเล่าเรื่องรถคันไหนอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะเว้ย กูจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังแบบจัดเต็มแน่นอน วันนี้ก็แค่นี้แหละ ไอ้พวกเพื่อนรัก บาย ไอ้พวกอเมริกันมันก็เริ่มกลับมาทำมาหากินกันแล้ว ไอ้รถกระบะนี่แหละ แม่งเป็นพระเอกของงานเลย Chevrolet 3100 มันเป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงจัง ช่วงล่างแม่งทนทาน เครื่องยนต์ก็แรงใช้ได้ แต่ที่เด็ดก็คือรูปร่างหน้าตามันนี่แหละเว้ย มันดูคลาสสิกแบบที่ไม่ต้องพยายามอ่ะ